สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายสำหรับคลิปนี้รถดีอยากขายเราหารถดีนะครับ คุณภาพดีนะ บอกเลยรถคันนี้ไมล์แท้นะครับ แน่นอนและที่สำคัญรถคันนี้มีบริการหลังการขายให้เลยนะครับ หนึ่ง ปีเต็มนะ รถคันนี้จะดีจะเด่น มีอะไรที่น่าสนใจยังไงไปดูกันเลยครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าเป็นรถห้าที่นั่งสี่ประตูนะครับขนาดเล็กนะเป็นรถยนต์เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า นะครับหรือเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนั่นเองนะครับรถคันนี้ครับแจ้งเลยครับเป็นรถใช้เลขไมล์แท้นะครับรถคันนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าโลเองนะ หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าโลรถคันนี้เป็นเจ้าตัว TOYOTA VIOS นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะครับรถคันนี้ราคานะครับแจ้งก่อนนะครับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถคันนี้เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับผมผ่อนนานถึง เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับรถคันนี้ก็ผ่อนต่อเดือนก็ตกประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะรถคันนี้นะครับถือว่าเป็นรถสวยรถดีคันหนึ่งนะครับรถคันนี้แจ้งเลยนะครับผู้ขายแจ้งเลยนะครับว่ารถคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับพร้อมใช้สุดๆนะครับรถคันนี้นะรถคันนี้เรารับประกันหลังการขายให้นะครับเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับรวมถึงเรารับประกันเลขไมล์ว่าเป็นเลขไมล์แท้นะสำคัญนะครับเลขไมล์นะบางทีสิ่งที่เราไปเห็นอยู่ตรงหน้าเลขไมล์นั้นอาจจะเป็นเลขไมล์ที่ไม่ตรงก็มีนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ รถดีอยากขายเราเราจะหารถที่มีการรับกันเลขไมล์แท้มาให้กับท่านผู้ชมคลิปอยู่แล้วนะครับรถคันนี้ครับก็สวยทั้งคันนะครับสภาพไม่มีชนหน้าชนหลังมาทั้งสิ้นนะครับนี่คือสภาพด้านข้างแผ่นเพลทหรือสติกเกอร์ทุกอย่างของรถคันนี้นะครับที่เห็น ยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับอันนี้น็อตด้านข้างเสานะครับยังเป็นน็อตเดิมไม่เคยแกะมานะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คบริเวณขอบประตูยังเดินสวยจากโรงงานนะครับออกจากโรงงานยังไงก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับสภาพรถคันนี้ภายในสะอาดนะครับกลิ่นไม่เหม็นไม่อะไรทั้งนั้นนะครับสภาพของ ยางนะครับยางใช้ต่อนะครับแม็กยังเป็นแม็กเดิมตรงรุ่นนะครับจากโรงงานนะตัวนี้เป็นเครื่องเป็นรถรุ่นย่อยตัว E นะครับ ลักษณะของล้อแม็กอลลอยจะเป็นแบบนี้นะจะเป็นแบบ ซี ซี แบบนี้นะครับตัว E อ่ากระจกมองข้างครับเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้มานะครับภายในนิดนึงครับเห็นไหมครับภายในข้างใน ผมเข้าไปนั่งแล้วเข้าไปสัมผัสแล้วสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นของเบาะนะครับไม่มีเศษฝุ่นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าสกปรกนะครับรถคันนี้สวยครับสภาพ สภาพของคอนโซลรถคันนี้แจ้งก่อนนะครับสภาพคอนโซลเดิมๆไม่เคยแกะเคยแงะอะไรมาทั้งสิ้นนะครับถือว่าเป็นรถสวยคันหนึ่งนะครับเลขไมล์นี่ครับแจ้งเลย หนึ่งแสน เก้าพันห้าร้อย โลนะครับ เลขไมล์แท้ไม่ดึงไปข้างหน้าและไม่ดึงกลับข้างหลังแน่นอนนะครับ รถคันนี้เรารับประกันเลขไมล์ให้เลยนะครับ ถือว่าเป็นรถสวยครับ รถคันนี้นะ สวยๆ คันนี้ใครสนใจติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ความสิ่งอำนวยความสะดวกในรถคันนี้ก็พอสมควรครับ มีลำโพงให้ สี่ ตัวนะครับ เบาะตรงนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ตอนหน้าตอนหลังสภาพเบาะไม่มีขูดขีดนะครับ ไม่ฉีกขาดนะครับ และไม่สกปรกด้วยนะ สำคัญนะครับ รถบางคันเป็นเบาะผ้าได้ไปแล้วสกปรกเนี่ย อันนี้ไม่สกปรกนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีความสะอาดภายในและภายนอกเลยนะครับ ก็ถือเป็นรถสวยๆคันหนึ่งที่รถดีอยากขายเราขอนำเสนอนะครับ ให้กับท่านผู้ชมคลิป กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ สี่ บานมี Central Lock ให้มานะครับ แผงประตูเป็นแผงประตูแบบ Soft Touch ผสมกับพลาสติกนะครับ รถคันนี้กระจกรถคันนี้ทุกบานยังเป็นกระจกเดิมๆจาก Toyota นะครับ นี่คือสภาพด้านหลังครับ รถคันนี้ไม่เคยโดนหลังหนักมาแน่นอนนะครับ รถคันนี้อุปกรณ์อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่พร้อมนะครับ ยางอะไหล่ service หรือแม่แรงต่างๆยังอยู่ครบนะครับนะเห็นไหมฮะ ยังอยู่ครบนะ สวยครับรถคันนี้นะครับ รถคันนี้ถือว่าเป็นรถสวยคันหนึ่งที่รถดีอยากขายอยากนำเสนอสเปครถคันนี้ครับ มาดูหัวใจเขานิดนึงครับ รถคันนี้เป็นเครื่องสี่สูบ พันห้าร้อย ซีซี เบนซินนะครับ รถคันนี้นะ อ่า มิติตัวถังทั่วไปถือว่าเป็นรถขนาดกระทัดรัดน่าใช้ถังน้ำมันนะครับ บรรจุได้ถึง สี่สิบสอง ลิตรนะครับ รถคันนี้เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับ ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะครับ ระบบเบรกหน้าเป็นดิส หลังเป็นดรัมเบรกนะครับ สวยทั้งคันครับ ด้านหน้าด้านหลังสนใจยังไงเข้ามาดูไม่จองนะครับ มาลองขับดูก่อนนะครับ ว่าถูกใจกันไหม แต่แจ้งเบื้องต้นครับ รถคันนี้ ผู้ขายแจ้งเลยว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆครับ ฝากกด subscribe นะครับ ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้รถดีอยากขายเรานิดนึงนะครับ ให้เราเป็นกำลังใจนะครับ หารถสวยๆ มานำเสนอกับผู้บริโภคนะครับ ผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรถดีอยากขาย เราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ